โอ้ มีหลายแท้ ที่นอนที่ใส่
ฮ่าฮ่า
อืมนี่อีกหนึ่งแล้วเนี่ย อ๋อแล้วไม่บี้ล่ะไปแล้ว
เนี่ย
เว้ย
แตกได้ด้วยเลย
แม่เอามาอีกแม่ แม่ เอามาอีก เอามาอีกบักแตงโม
เอาเอาแตงบ่
อืมอืม
หึ
กินดีไว้ตัวนี้นะ อย่าเอาอย่าเอาตอนน้อยๆก็พอ
เอาตัวนั้นไปใส่แล้ว
เฮ้ย
กินดีเนาะพุ่นน่ะ
มันสิกัดมือ
อืม
ไปกับเพลง เนี่ยแม่นบ่เนี่ย
มันบ่หวาน
หวาน
เนี่ย ไอ้ชายนี่ไปมาอยู่เฉยเลย
พุ่นน่ะ เออถ่ายรูปถ่ายรูปไปให้หมู่เบิ่งบ่ หึ
มึงไปนั่นอยู่ใส่มาหรอตะกี้มึงบ่เคยมีเห็ดไอ้ห่านี่
อีกบ่ เอา
พอแล้ว
เอา
ใหญ่ใหญ่มีไหม เดี๋ยวดูใหญ่ดิ ใหญ่มีไหม